สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจนก็จะมาแนะนำเมนูพิเศษอีกเมนูหนึ่งซึ่งสั่งตรงมาจากนครศรีธรรมราชเช่นเคยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ อยากจะบอกว่าเด็กผู้ใหญ่ รับทานได้หมดเลย และโดยเฉพาะเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าเป็นสามรสจะมีรสชาติหวานนิดๆอมเปรี้ยวนิดหน่อยเค็มหน่อยๆอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทานให้ดูนะคะปลาหมึกสามรสเนี่ย ปกติในท้องตลาดที่เราเคยเห็นเคยรับประทานมาเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างจะแข็งเนื่องจากว่า เขาทำไว้นานมากกว่า จะถึงมือเรานี่มันนานอาจจะเป็นเดือนเพราะฉะนั้นรสชาติของปลาหมึก ความเหนียวของปลาหมึกก็เลยมีมากแต่อันนี้เนี่ยทำเสร็จส่งมาเลยแล้วจะถึงมือคุณเนี่ยภายใน 2-3 วันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรสชาติและ ความอร่อยจะยังคงอยู่นานมากค่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ สำหรับใครที่ชอบ กินโดยไม่ต้องกินกับข้าวก็โอเคนะก็อร่อยนะแต่ชอบกินข้าวค่ะ อร่อยจริงๆ ขออนุญาตเจียวก่อนนะครับ เป็นปลาหมึกสามรสที่ รสชาติกลมกล่อมมากไม่หวานจัด ไม่เค็ม ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะและขอบอกว่าเนื้อปลาหมึกเนี่ย นุ่มมากอ่อนมาก เหมาะสำหรับคนที่มีอายุคนที่ใส่ฟันปลอมสามารถกินได้อย่างสบายคุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะเนื้อปลาหมึกไม่ได้เหนียวไม่ได้แข็งเหมือนที่เราเคยกินมา อันเนี้ยอร่อยมากขอบอกแล้วโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้คือ1แพ็ค250กรัม180บาทค่ะ อะไรถูกขนาดนี้ถูกมากเพราะ1แพ็คเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะคะนี่ใหญ่มากค่ะ1แพ็ค250กรัม180บาท ถ้าไม่สั่งตอนนี้จะสั่งตอนไหนรีบเลยนะคะเพราะว่าออเดอร์ในแต่ละครั้งที่เราสั่งมาเนี่ยจำนวนจำกัดถ้าช้าหมดนะคะแล้วคุณจะไม่ได้ลิ้มลองอาหารที่อร่อยอย่างนี้ ถ้าสนใจสั่งได้เลยทันที inbox เดี๋ยวนี้เลยค่ะ